สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูนุกอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยที่หนึ่ง จำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน เรื่องแบบรูปและความสัมพันธ์ของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละร้อยค่ะ อยู่กับคุณครูนุกกาญจนารวยสกุลอีกแล้วนะคะ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ การนับเพื่อบอกจำนวนและการแสดงจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งร้อย แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถใช้การนับบอกจำนวน และแสดงจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งร้อย ไม่เกิน หนึ่งพัน ข้อที่สอง นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้นะคะ ทบทวนการนับหน่อยนะคะ การนับเพื่อบอกปริมาณของสิ่งต่างๆ ที่มีจำนวนมากกว่า สิบ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย มีโซ่ทั้งหมดกี่ตัวคะ นักเรียนดูนะคะ ในแต่ละถุงเราจะมีทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็นับเลยค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สิบ นะคะ สิบ สิบ กลายเป็น สิบร้อยตัวค่ะ สิบร้อย มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน นะคะ ดังนั้นมีโซ่ หนึ่งพัน ตัว การเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือ สิบร้อย หรือ หนึ่งพัน แสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก หนึ่งพัน ตัวเลขไทย หนึ่งพัน และตัวหนังสือ หนึ่งพัน นะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจหรือยังเอ่ย การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่มากกว่า สาม หลัก นิยมเขียนเครื่องหมายจุลภาคขั้นนะคะ เพื่อให้สะดวกต่อการอ่านเช่น หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพัน เป็นเลขไทยนะคะ สิบ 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 หรือ หนึ่งร้อย แผ่นตาราง สิบ หนึ่ง สิบ แผ่น แสดงจำนวนเท่ากับแผ่นตารางร้อยกี่แผ่นคะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ หนึ่ง แผ่นนะคะ สิบ สิบ หรือ หนึ่งร้อย แผ่นตารางร้อยหนึ่งแผ่น แสดงจำนวนใด สิบ สิบ คือ หนึ่ง หรือ หนึ่งร้อย ค่ะ ตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ หนึ่งร้อย มาดูต่อกันเลยนะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนได้ว่าแบบนี้นะคะนักเรียน ต่อไปตัวเลขไทยเราก็เขียนเป็น หนึ่ง ไทยแล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ ตัวหนังสือ หนึ่งร้อย ค่ะ สองร้อย นักเรียนดูวิธีการเขียน สองร้อย นะคะ ว่าตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนยังไง ตัวเลขไทยและตัวหนังสือเขียนอย่างไร ทบทวนไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ต่อไป สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน หรือสิบร้อยนั่นเองค่ะ ให้นับและบอกจำนวนตามแผ่นตารางหน่วย แผ่นตารางสิบ และแผ่นตารางร้อย ดังนี้ค่ะ แผ่นตารางทั้งหมดแสดงจำนวนใด นักเรียนช่วยคุณครูนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มีวิธีการในการหาคำตอบอย่างไรนับทีละชุดค่ะ นับแผ่นตารางร้อยได้สองแผ่น แสดงจำนวนสองร้อย แผ่นตารางสิบได้หนึ่งแผ่น แสดงจำนวนหนึ่งสิบ นับแผ่นตารางหน่วยได้สามแผ่น แสดงจำนวนสามหน่วย สองร้อยกับหนึ่งสิบกับสามหน่วย แสดงจำนวนสองร้อยสิบสาม อ่านว่าสองร้อยสิบสามค่ะ สองร้อยกับหนึ่งสิบกับสามหน่วย นักเรียนดูการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ต่อไป สองร้อยกับศูนย์สิบกับหนึ่งหน่วย เวลาเราเขียนก็จะได้เป็นสองร้อยเอ็ดค่ะ เราไปดูแบบฝึกหัดเสริมกันเลยนะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยแสดงจำนวน ข้อที่หนึ่ง เราจะนับแผ่นตารางก่อนนะคะ นับได้หนึ่งร้อย เราก็เขียนตัวเลขอาราบิกและตัวเลขไทยเป็นหนึ่งร้อย ข้อที่สองเป็นสองร้อย ข้อที่สาม ห้าร้อย ข้อที่สี่ แปดร้อย ข้อที่ห้า หนึ่งพันค่ะ ต่อไป เราไปดูข้อสองใหญ่กันนะคะ ให้เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยแสดงจำนวน เราก็เริ่มนับก่อนเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง แผ่นตารางร้อยเรานับได้สามแผ่น เราก็จะบอกว่ามีจำนวนสามร้อย แผ่นตารางหน่วย เราได้นับได้สามหน่วย ก็จะอ่านว่าสามร้อยสามค่ะ ข้อที่สอง นับแผ่นตารางร้อยได้ทั้งหมดเจ็ดแผ่น และแผ่นตารางสิบได้สามแผ่นกลายเป็นสามสิบ อ่านเป็นเจ็ดร้อยสามสิบค่ะ ข้อที่สาม แผ่นตารางร้อยได้หกแผ่น ได้เป็นหกร้อย ตารางหน่วยได้ห้าหน่วยก็ได้เป็นห้าร้อย หกร้อยห้าค่ะ ข้อที่สี่ แผ่นตารางร้อยได้ทั้งหมดเก้าแผ่น ได้เป็นเก้าร้อย ตารางสิบได้หนึ่งสิบกลายเป็นสิบ ตารางหน่วยได้เท่ากับแปดกลายเป็นเก้าร้อยสิบแปดค่ะ ข้อที่ห้า แผ่นตารางร้อยได้สี่แผ่น เราก็อ่านว่าสี่ร้อย แผ่นตารางสิบได้แปดแผ่น เราก็อ่านเป็นแปดสิบ ตารางหน่วยได้สองหน่วย ได้ทั้งหมดจำนวนสี่ร้อยแปดสิบสองค่ะ ต่อไปเราไปดูข้อสามกันเลยนะคะ วงรอบภาพให้เท่ากับจำนวนที่กำหนด นักเรียนก็ลองวงตามคุณครูเลยนะคะ สี่ร้อยหก เราก็จะวงได้ แผ่นตารางร้อยสี่แผ่น และก็ตาราง หน่วยหกแผ่น หกหน่วยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ร้อยหก ต่อไปข้อที่สอง แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นักเรียนก็วงไปเลยนะคะ สรุป การนับเพื่อบอกจำนวนของสิ่งต่างๆ ซึ่งจำนวนตั้งแต่ หนึ่งร้อย ไม่เกิน หนึ่งพัน อาจนับทีละ หนึ่งร้อย ดังนี้ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย และ หนึ่งพัน ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ การนับเพิ่มทีละ หนึ่งร้อย ยากไหมคะนักเรียน ถ้าไม่ยาก นักเรียนอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้นักเรียนทำในวันนี้อยู่ในหน้าที่ สิบเก้า ค่ะ ถ้านักเรียนมีอะไรสงสัยนักเรียนย้อนกลับ ย้อนกลับไปศึกษาคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ หรือสามารถ สอบถามคุณครูผ่านทางไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอลานักเรียนไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
พวกเราชาวโรงเรียนขันเงินต่างก้าวเดินด้วยความมั่นใจเลือดแดงสดใส ก้าวไปด้านการศึกษา ไปเรียนดีมีคุณธรรมเชิดชูล้ำเรื่องภูมิปัญญาแหล่งศึกษา พัฒนาวิชาการ ลู เหลืองแดงร่วมแรงร่วมใจ มีวินัยรักษามัคคีเกียรติศักดิ์ศรีเรามีด้วยใจกล้าหาญ รักกีฬายิ่งกว่าสิ่งใด ตั้งใจใช้มีความชำนาญร่วมประสานผลงานด้วยใจมั่น ลูกเหลืองแดงจิตใจเข้มแข็งแรงกล้า รอล้อมปัญญา ก้าวหน้าอย่างไม่ไหวหวั่น เจ้าคุณเจ้า ผู้ก่อเกิดโรงเรียนนั้น พระคุณท่านสร้างทุกคนให้เป็นคนดี พวกเราชาวโรงเรียนขัน